สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ เทปนี้ครับจะขอพาท่านผู้ชมครับบุกพม่าครับประเทศเพื่อนบ้านที่แฟนๆมวยชาวไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ ซึ่งไฟนี้ครับเดชฤทธิ์ เสถียรมวยไทยยิมครับหรือเดชฤทธิ์ ภพธีรธรรม อดีตลูกศิษย์ของพยัคฆ์หน้าหยกครับสามารถพยัคฆ์อรุณมีคิวบุกพม่าครับเจอกับแชมป์โลกมวยพม่าอย่างพาอันทเว ที่สำคัญครับไฟนี้ชกในกติกามวยพม่าด้วย มาติดตามรับชมและเอาใจช่วยกันครับว่านักมวยไทยของเราจะสามารถคว้าชัยในไฟนี้ได้หรือไม่นะครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตองสามครับ และมวยพักยกออส เค โอ add ไลน์ เค โอ ตองเก้าครับ มาที่รายการนี้ครับศึกฉลองครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของรัฐกะเหรี่ยงนะครับ จัดขึ้นวันที่ เก้า มกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ที่ผาอ่างเมียนมาครับ นักมวยไทยของเราครับ นั่นก็คือเดชฤทธิ์ เสถียรมวยไทยยิมนะครับ เจอกับทางด้านของพานเดเวนะครับนักชกชาวพม่าครับ คู่นี้ต่อยกันในกติกาเลดเวนะครับ พิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ ลัดเวหรือว่ามวยพม่าอย่างที่เรา คุ้นๆหรือว่าซับซากกันอยู่นะครับ ก็จะไม่ใส่นวมขึ้นชกนะครับ อนุญาตให้มีการใช้หัวโขกได้ และก็สามารถขอเวลานอกได้ด้วย มวยไทยของเราครับ เดชฤทธิ์ เสถียรมวยไทยยิมครับ หรือเดชฤทธิ์ศิษย์อาจารย์เช้าครับ สมัยชกอยู่ที่ช่องเจ็ด ต่อมาก็ย้ายมาซ้อมอยู่กับทางพี่มาศครับ สามารถพยัคฆ์อรุณก็เป็นเดชฤทธิ์ ภพธีรธรรม ตอนหลังก็ย้ายมาซ้อมอยู่กับทางด้านของคุณเสถียรครับ อดีตทีมงานของบัวขาวบัญชาเมฆครับ ก็เป็นเดชฤทธิ์ เสถียรมวยไทยยิมครับ เจ้าของแชมป์สภามวยไทยนานาชาติ ไอ เอ็ม ซี ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับ แชมป์ ไอ เค ซี ในรุ่นมิดเดิลเวท แชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ในรุ่นเวลเตอร์เวทและมิดเดิลเวทนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ แต่ชกนี่ทาง ต้องรอสัญญาณจากข้างล่างก่อนครับ พานเวครับ นักชกชาวพม่าครับ อยู่มุมแดงนะครับ ก็เป็นเจ้าของแชมป์ World Lethwei Champion นะครับ ในรุ่นไลท์มิดเดิลเวทครับ ก็เรียกว่าเป็นแชมป์โลกมวยพม่าเลยทีเดียวครับ แชมป์โลกเลดเวเลยทีเดียว ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ สูงกว่าชัดเจนครับสำหรับทางด้านของเดชฤทธิ์ครับ เดิมทีเป็นมวยฝีมืออยู่แล้วนะครับ นี่ครับโดนโยนเข่าเป็นหนึ่งดอกครับ ต้องบอกว่าเล็กสั้นกว่าครับก็ต้องเดินเข้าหาครับสำหรับนักชกพม่าครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังครับนักมวยไทยจะต้องระวังนะครับในการชกกับมวยพม่าครับนั่นก็คือเรื่องของหัวครับ เพราะว่า บ้านเรานี่ไม่อนุญาตให้ใช้หัวโขกครับบางทีเป็นอาวุธที่แหมไม่ทันระวังครับมองไม่เห็นบ้างไม่ทันระวังบ้างครับ แล้วก็เดิมทีนะครับมวยไทยโบราณโบราณก็ใช้หัวได้อยู่แล้วครับ ก็อย่างที่เขาว่ากันครับว่ามวยไทยเราใช้อาวุธได้เก้าอย่างครับเป็นนวอาวุธครับ ก็นอกจากหมัดเท้าเข่าศอกอย่างละสองแล้วก็มีหัวนะครับเป็นอาวุธที่เก้าครับ ซึ่งตอนหลังครับก็คนร่างกติกามวยไทยในยุคในที่ใช้อยู่ในยุคปัจจุบันนี้ครับ ก็เล็งเห็นว่าถ้าเกิดจะให้มวยไทยเนี่ยมันเข้าไปสู่ระดับโลกเนี่ย การใช้หัวเนี่ยอาจจะดูเป็นอาวุธที่มันดูป่าเถื่อนกันครับก็เลยตัดหัวออกครับไม่ให้ใช้หัวครับ ในยุคนั้นนะครับยกที่สองครับกำลังจะเริ่มครับ ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับสำหรับเดเวนะครับ หาอันเดเว พยายามจะเข้าให้ถึงตัวครับสาดแข้งมาหนึ่งทีครับนี่ครับโดนโยนเข่าสวน เข้าถึงตัวนี่จะสาวหมัดเป็นชุดครับแล้วก็ต้องแม่ทางเดชฤทธิ์นี่ต้องระวังเรื่องเรื่องหัวด้วยครับนี่ครับ สาวเป็นชุดเลยครับเตี้ยสั้นแต่ขยันซอยครับ นี่ครับโอ้ยจังหวะครับเตะสูงครับเตะก้านคอโอ้ยโอ้ยเอาไงต่อครับกิ้งมาลูกขนุนเลยครับ แม่แล้วโดนศอกครับ แม่โดนชุดนี้นี่ เราเวนี่คิดหนักแล้วครับจะเข้านี่คิดคิดหนักเลยครับ โดนทั้งก้านคอโดนทั้งศอกครับ เดชฤทธิ์นี่แกแม่อาวุธนี่ เรียกว่าเฉียบขาดเหลือเกินครับ พยายามจะวิ่งเข้าหาครับ นี่ครับเตะสูงอีกทีครับโอ้เดชฤทธิ์นี่นิ่งเหลือเกินครับอาวุธก็คมครับ ถีบครับแม่ถีบไม่ให้เข้าใกล้ครับ ต้องบอกว่าลูกถีบกันนี่โอ้เตะสูงอีกทีครับ ลูกถีบนี่เรียกว่าแม่ได้ ได้วิชามาจากพระอาจารย์โอ้เตะสูงครับโอ้ย แม่สุดเลยครับโอ้ยหมุน นี่ครับโอ้ยเตะสูงครับโอ้ยหน้าลงจริงครับ ดอกนี้ครับ แม่มุดแม่ถ้าจะมุดออกนอกเชือกครับแล้วโดนโดนอีกชุดครับ โดนทั้งหมัดทั้งศอกด้วยครับ โอ้เรียกว่า ชุดใหญ่ใส่สูทเลยครับ มาโดนเลยครับอ๋อทำท่าไม่ดีครับเมาตลอดเลยครับ แต่ตอนนี้นี่ชักจะคิดหนักแล้วครับถ้าจะเดินเข้าหาครับ เดลิสนี่เดินไล่บ้างครับได้จังหวะก็เดินไล่ครับเตะสูงอีกทีครับโอ้ยเตะสูงอีกทีครับ แม่จับเชือกแล้วโอ้ยเอาโดนอีกทีโอ้ยแม่เดินไล่เตะแล้วครับ แม่กิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับสำหรับทางด้านของบานเดเวครับ กรรมการสับชกใหม่ครับ เดินเข้าหาครับพาเดเวครับ เดชฤทธิ์นี่เดินไล่ครับเดินแล้วถีบครับโอ้ถีบนี่แกถอดแบบมาจากพระอาจารย์เลยครับนั่นก็คือสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ ถีบได้ดีคนหนึ่งนะครับ พยายามจะเข้าหาครับ นี่ครับโดนศอก โดนนี่ครับไต่สูงอีกทีครับโอ้ยโดนช้อนหน้าอีกทีครับ โอ้ยโดนก้านคออีกทีครับ อาวุธสูงทั้งนั้นเลยครับ โอ้ อย่างว่าครับทางด้านของเดชฤทธิ์นี่ รูปร่างช่วงชกนี่ได้เปรียบครับ และออกอาวุธนี่จังหวะแบบ เรียกว่าแกะเตะก้านคอนี่ก็ทำได้ดีครับ ยกที่สามครับ ก็เรียกว่าสองยกที่ผ่านไปนี่ ผานเดเวนี่รับไปชนิดที่เรียกว่าน่วมไปเหมือนกันครับ เดินเข้าหาครับ เล็กกว่าสั้นกว่าก็ต้องนี่ครับต้องลงทุนครับ แล้วทรงอย่างนี้นี่ทางด้านของเดชฤทธิ์ถือว่าเข้าทางครับ เพราะเจ้าตัวนี่มวยฝีมือจัดจ้านอยู่แล้วครับ แต่มือครับ อยากจะให้ทางนักชกพม่านี่เดินเข้าหาอยู่แล้วครับ แต่โดแต่ดูเหมือนว่าโดนไปชุดใหญ่ในยกที่สองนี่ทางปานเดเวครับเริ่มคิดหนักเลยครับ ก็ต้องจังหวะดีจริงๆครับถึงจะเข้าไปสาวได้ครับไม่งั้นนี่ก็นี่ครับก้านคอบ้าง ศอกบ้าง เข่าบ้างโอ้ทางด้านของเดชฤทธิ์นี่มาพร้อมแจกครับหวดแข้งไปอีกทีครับ ขยับรักษาระยะไว้นะครับ พยายามจะเข้าหาครับปานเดเวครับสาวหมัด สาวหมัดแล้วไงต่อครับโดนนี่ครับบวกศอกครับนี่ครับบวกศอกที ทางด้านของเดชฤทธิ์นี่อาวุธแก ทีครับ ไม่เข้าใกล้ครับ แล้วมีการโยกเชือกนะครับเลียนแบบพระอาจารย์สามารถเลยครับอุ้ยไต่สูงอีกทีครับ หวดอีกทีครับ พยายามจะสาวหมัดหนึ่งสองครับนี่ครับ โดนชุดนี้นี่ต้องต้องขยับหนีแล้วครับ เดชฤทธิ์แตะมือครับแตะมืออีกอยากให้สงบศึกครับ จะไม่ยอมครับมวยพม่านี่ไม่ยอมครับชกในบ้านด้วยครับยอมไม่ได้ครับ ไม่เข้าครับไม่เข้ามาแล้วมันมันเจ็บครับไม่เข้าดีกว่าครับต้องจังหวะดีจริงๆครับ เหลือซีซัวครับโอ้ยโดนศอกครับนี่ครับโอ้ยเตะสูงอีกทีครับ โอ้ยสูงอีกทีครับแม่เตะนี่ผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับล้มไปเลยครับสำหรับทางด้านของเดชฤทธิ์ครับ ค่อยๆลุกครับดึงเวลาได้ครับ พยายามจะเข้ามาสาวหมัดครับนักมวยพม่านี่ไม่มีอะไรครับมีแต่หมัดอย่างเดียวนะครับตอนนี้โอ้ยโดนถีบล้มกิ้งล้มหงายครับ อย่างที่บอกครับนี่ก็ถีบแบบแหมเหมือนลอกแบบพี่มาศมาเลยครับเลียนแบบพี่มาศเลยครับ ถีบอีกแล้วครับ ถีบเป็นชุดครับจังหวะนี้จะต่อยนี่ก็ดึงหลบครับโยกเชือกดึงหลบไป นี่ครับฟันศอกทีครับ เตะสูงอีกทีแล้วเตะนี่แหมอาจจะไม่โดนถึงขนาดก้านคอแต่ก็โดนบริเวณ หัวไหล่นะครับ กรรมการเตือนครับว่าทางด้านของเดชฤทธิ์นี่ ซ้ำครับล้มทับไปนะครับ มาถึงถึงจะเตะไม่โดนหัวครับแต่ก็โดนบริเวณไหล่ครับก็ทำให้ทางด้านของนักชกพม่านี่ อ่อนเรี่ยวอ่อนแรงไปไม่น้อยนะครับ มาครับ หาจังหวะอยู่ครับจดจดจ้องจ้องครับสีซัวเข้านี่ น่าจะโดนอาวุธหนักๆของเดชฤทธิ์ได้เลยนะฮะ อยากหาจังหวะเข้าครับสาวหมัดครับหนึ่งสองนี่ครับเตะสูงทีครับโอ้ยหันหลังครับเอ้าเอ้าเกิดอะไรขึ้น ภาพช้าครับแม่สไตล์พม่าเขาเลยครับจังหวะนี้ครับผลักออกไปครับแล้วนี่ครับโอ้ยหวด โอ้แขนห้อยเลยครับ โอ้แขนห้อยครับแล้วพาดูเอนี่ก็ดูแขนก็รู้เลยครับว่าแหม่ ตีแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ โอ้ให้พี่เลี้ยงทีมงานดูเลยครับ ไม่น่าจะไหวนะครับเพราะแขนห้อยเลยครับ แล้วก็ เพื่อเป็นการเซฟนักมวยครับก็อย่างว่าครับก็ชกต่อก็อาจจะเจ็บหนักกว่าเดิมครับสุดท้ายแล้วทางด้านของพาเดเวก็เป็นฝ่ายยอมแพ้ไปนะครับ ก็เป็นขอยอมแพ้ไปนะครับ นี่ครับ เดชฤทธิ์ ศิษย์อาจารย์เช้าครับหรือเดชฤทธิ์เสถียรมวยไทยยิมนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับก็ทางด้านของนักมวยพม่านี่ยอมแพ้นะครับเพราะว่าโดนเตะแขนห้อยเลยครับโอ้แขนห้อยเลย ทีมงานต้องเข้ามาปฐมพยาบาลครับ โอ้เรียกว่าจ้างของดีจ้างมือดีมาจากเมืองไทยครับนี่ครับ ก็เป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปนะครับในยกที่สามนะครับก็เรียกว่าเด็ดขาดเหลือเกินครับแต่ดอกสุดท้ายครับแต่ก่อนหน้านั้นนี่ทางด้านพาเดเวครับก็โดนอาวุธนี่สารพัดอย่างนะครับเรียกว่าน่วมไปทั้งกายานะครับ ก็รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับทางช่องเราก็ยังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตองสามมวยพักยกออส เค โอ add ไลน์ เค โอ ตองเก้านะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ